กำไร Bitcoin ยังคงแน่นิ่งที่อัตรา หนึ่งจุดศูนย์ นักลงทุนสายสั้นแทบไม่เหลือกำไร ขณะที่ Stablecoin โตแบบพุ่งกระฉูด มูลค่า สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญ อาจถึงขั้นกลืนกินพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ธนาคาร ห้าสิบสอง แห่งรวมตัวกดดัน Stablecoin กลายเป็นแพะรับบาป หรือว่านี่คืออาการแพนิคซ้ำซากของธนาคาร ทรัมป์โหนกระแสเรื่องการเนรเทศ ขณะที่มัสก์กลับโบยไปที่ The Wall Street Journal แบบนี้พรรค American Party ของอีลอน มัสก์กำลังจะไปไม่รอดแล้วหรือเปล่า Qubic โจมตีด้วยพลังประมวลผล สร้างความตื่นตระหนกด้านความปลอดภัย ราคาของ Monero ดิ่งทันที เมื่อเหล่านักขุดหันหลังให้ Monero แล้วเปิดศึกสวนกลับ Qubic สุดท้าย Monero จะยังรักษาบัลลังก์ราชาแห่งความเป็นส่วนตัวได้หรือไม่ มีโซลาหนุนหลัง Pump.fun ตั้งเป้าชนยักษ์ใหญ่ Facebook และ TikTok แจก AirDrop ไปด้วย แชทไปด้วย Pump.fun จะสร้าง community เทรดเหรียญสุดอิน ที่จะทำให้คนติดงอมแงมได้จริงไหม รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใครผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ บี ที วี และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยของ Bitcoin ที วี คริปโตรายวันกับผมเจ๊ผู้ดำเนินรายการ วันนี้ครับเรามาดูข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตกันครับ ช่วงนี้ Stablecoin โตแรงจนมูลค่ารวมแตะ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์เข้าไปแล้วครับ ซึ่งภายในสัปดาห์เดียวก็ได้เพิ่มขึ้นกว่า สี่จุดสามเก้าสี่ พันล้านดอลลาร์ โดย ยู เอส ดี ที ครับยังคงครองบัลลังก์อันดับหนึ่งโดยสัดส่วน หกสิบจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ ยู เอส ดี ที ขยับขึ้นเล็กน้อยครับที่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และหน้าใหม่สายโหดอย่าง ยู เอส ดี อี บวก แปดสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยู เอส ดี เอฟ แปดสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ พี วาย ยู เอส ดี สี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าโตแรงเหมือนเปิดสูตรโกงจนระดับนโยบายต้องออกมาพูดเลยครับ โดยที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐอย่างเบเซนถึงกับบอกครับว่า Stablecoin ครับอาจจะโตไปได้ถึง สอง ล้านล้านดอลลาร์ และยังสามารถรับช่วงถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ทำให้มันกลายเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ของชาติ ในขณะที่เฟดเองก็เอ่ยถึง Stablecoin ถึง แปด ครั้งนะครับในรายงานการประชุมล่าสุด ซึ่งทั้งชื่นชมเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการจ่ายเงิน และก็เตือนถึงความเสี่ยงต่อระบบธนาคาร ซึ่งสรุปแล้วครับ Stablecoin กำลังขยับสถานะจากแรงงานคริปโตไปเป็นหัวหน้าคนงานการเงิน โดยในระยะสั้นครับถือว่าเป็นเสบียงกระสุนให้กับ Bitcoin และ Ethereum เลยครับ ส่วนในระยะยาวมันก็อาจจะกลายเป็นสินทรัพย์ระดับธนาคารกลางเงาของโลกเลยก็เป็นได้ครับ ข้อมูล on-chain ได้ชี้ครับว่านักลงทุนสายสั้นหรือ เอส ที เอช เจ็บหนักครับ เพราะตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ค่าเฉลี่ยกำไรหรือ เอส โอ พี อาร์ ไม่เคยเกิน หนึ่งจุดศูนย์ห้า และตอนนี้ก็ยังคงเกาะอยู่แถวๆ หนึ่ง เท่านั้นครับ ซึ่งก็เท่ากับไม่ขาดทุน แต่ก็แทบจะไม่มีกำไรครับ ทั้งๆที่ครึ่งปีที่ผ่านมา Bitcoin ส่วนใหญ่ยืนอยู่เหนือ หนึ่งแสน ดอลลาร์ แต่สายสั้นกลับแทบไม่ได้กำไรเลยครับ โดยที่หลักการของ เอส โอ พี อาร์ ก็คือถ้ามากกว่า หนึ่ง ก็เท่ากับกำไร แต่ถ้ามันน้อยกว่า หนึ่ง ก็เท่ากับขาดทุน ซึ่งก็มักจะตามมาด้วย Panic Sell หรือใกล้จุด Bottom โดยที่ตอนนี้ครับ เอส โอ พี อาร์ ได้ติดอยู่ตรงกลาง ทำให้นักลงทุนสายสั้นก็ทำได้แค่ถือทนรอหวังการฟื้นครับ ซึ่งถ้าตามสถิติแล้วนะครับ เมื่อสายสั้นเริ่มทิ้ง นั่นก็มักจะเป็นช่วงที่สายยาวเข้ามาเก็บของถูก ซึ่งถ้าหากว่า Bitcoin ปรับฐานอีกครั้ง และสายสั้นหนีกันแตกตื่น ก็อาจจะเป็นจังหวะที่เงินทุนสายยาวกลับเข้ามาแบบเต็มกำลังครับ หรือพูดง่ายๆก็คือตอนนี้ เอส ที เอช ก็คือดินปืนที่รอจุดไฟอยู่ และพร้อมที่จะสร้างความผันผวนรอบใหญ่ครับ ซี เอ็ม ซี Altcoin Index ได้ร่วงลงเหลือ สี่สิบเอ็ด ครับ ซึ่งมันก้ำกึ่งระหว่าง Bitcoin Season กับ Altcoin Season โดย ซี เอ็ม ซี เมื่อสัปดาห์ก่อนจะอยู่ที่ สี่สิบสี่ ในเดือนก่อนอยู่ที่ ห้าสิบห้า และในธันวาคมปีที่แล้วอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด รวมไปถึงเมษายนปีนี้อยู่ที่ สิบสอง ซึ่งก็ชัดเจนครับว่าเงินกำลังไหลกลับเข้า Bitcoin ตลาดก็เลยซบเซาลง แต่ก็ยังพอมีดาวเด่นอยู่บ้างครับ เช่น โอ เค บี สองร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Pengu บวก หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ Arrow บวก เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซี เอฟ เอ็กซ์ บวก แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนเหรียญใหญ่ที่โชว์ฟอร์มในรอบนี้คือ ETH ครับ บวกที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังคงเป็นเพียงแค่การบวกของไม่กี่เหรียญครับ ไม่ใช่การบวกยกทั้งตลาด โดยที่กลยุทธ์ก็คือสำหรับสายอนุรักษ์นิยมผมแนะนำให้กอด Bitcoin ไว้ให้แน่นครับ ส่วนสายเสี่ยงแนะนำให้เล่นเฉพาะตัวท็อป และสายยาวให้รอดัชนีทะลุ ห้าสิบ บวกก่อน เพื่อเข้าสู่ Altcoin Season จริงๆ และถ้ามันพุ่งไปที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ นั่นก็เท่ากับงานเลี้ยงใหญ่ได้เปิดฉากแล้วครับ ซึ่งในตอนนี้ Bitcoin ยังคงเป็นพระเอก ส่วน Altcoin ยังคงต้องรอถูกเรียกขึ้นเวทีอยู่ครับ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะครับ เพื่อรับข่าวสารล่าสุดในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุดในช่วงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ บี ที วี และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ Genius Act เดิมทีถูกมองว่าเป็นการปฏิรูปคริปโตครั้งใหญ่ครับที่โดนัลด์ทรัมป์เซ็นรับรอง แต่มันก็กลับเจออุปสรรคตั้งแต่เริ่มใช้งานจริงครับ เพราะกฎหมายนี้ผ่านเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม แต่ทว่าภายในเวลาไม่ถึงเดือนครับ ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม American Banker Association หรือ เอ บี เอ พร้อมด้วยสมาคมธนาคารอีก ห้าสิบสอง แห่ง ก็ได้รีบทำหนังสือร้องเรียนครับต่อคณะกรรมาธิการธนาคารวุฒิสภา โดยประเด็นหลักๆนะครับที่ธนาคารไม่พึงพอใจเลยก็คือ กฎหมายฉบับนี้ครับห้าม Stablecoin จ่ายดอกเบี้ย หรือให้ผลตอบแทนใดๆ ซึ่งก็ตีความได้ครับว่ากำลังตัดแขนขาธุรกิจรับฝากและปล่อยกู้ของธนาคารแบบดั้งเดิม ส่งผลให้ทั้งภาคธนาคารครับมองว่าตนถูกกันออกจากเกมการเงินยุคใหม่ และกำลังเร่งผลักดันให้มีการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้อย่างเร่งด่วนครับ
สมาคมธนาคารอเมริกันหรือ American Bankers Association เตือนว่า หาก Genius Act ไม่ได้รับการแก้ไขเพื่ออุดช่องโหว่ อาจนำไปสู่การไหลออกของเงินฝากสูงถึง หกจุดหก ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งจะคุกคามเสถียรภาพด้านสินเชื่อ ขณะที่ฝั่งอุตสาหกรรมคริปโตอ้างผลวิจัย โดยชี้ว่าการเติบโตของ Stablecoin ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับการไหลออกของเงินฝากในธนาคาร และยังเน้นว่า Stablecoin ที่ให้ผลตอบแทน หรือ Yield Bearing Stablecoin ได้แจกจ่ายผลตอบแทนแล้วมากกว่า แปดร้อย ล้านดอลลาร์ โดยเฉพาะ เอส ยู เอส ดี อี ของ Ethena ที่ สามสิบ วันที่ผ่านมาเพียงอย่างเดียว ก็จ่ายไปแล้วกว่า สามสิบจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านดอลลาร์
I think the, the banks are scared already. The community banks are petrified. And it's the same reason, rationale that they don't let Walmart open a bank, right?
สภาคริปโตเพื่อนวัตกรรมหรือ Crypto Council for Innovation ซี ซี ไอ และสมาคมบล็อกเชนหรือ Blockchain Association ได้ยื่นจดหมายร่วมถึงคณะกรรมาธิการธนาคารของวุฒิสภาครับ เพื่อตอบโต้ข้อเรียกร้องการแก้ไขที่ถูกผลักดันโดยสมาคมธนาคารอเมริกันหรือ เอ บี เอ และธนาคารอีก ห้าสิบสอง แห่ง โดยในฝั่งของธนาคารนะครับให้เหตุผลครับว่าการห้ามจ่ายดอกเบี้ยแก่ผู้ถือ Stablecoin จะทำให้เงินฝากและการปล่อยกู้สะดุด ในขณะที่กลุ่มคริปโตกลับวิจารณ์กลับครับว่าธนาคารเพียงแค่หยิบยกข้ออ้างเก่ามาพูดซ้ำ โดยได้เน้นย้ำนะครับว่า Stablecoin ไม่ใช่เงินฝาก และไม่เกี่ยวข้องกับการปล่อยกู้ พร้อมกับได้เตือนครับว่าการแก้ไขกฎหมายเช่นนี้จะบิดเบือนการแข่งขัน และบั่นทอนนวัตกรรมในอุตสาหกรรมอย่างรุนแรง อีลอน มัสก์และโดนัลด์ ทรัมป์คู่หูชื่อก้องโลกได้กลับมาสร้างดราม่าใหม่อีกแล้วครับ โดยในเดือนมิถุนายน อีลอน มัสก์ได้ประกาศอย่างดุเดือดเลยนะครับว่าจะเปิดตัวพรรคอเมริกันปาร์ตี้ โดยได้อ้างครับว่าจะทำให้เสียงส่วนใหญ่ที่เงียบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในระดับกลางมีเสียงขึ้นมา ซึ่งต่อมาในวันที่ ห้า กรกฎาคม ทรัมป์ก็ได้เปิดตัวกฎหมาย Big and Beautiful Bill Act ที่ได้ลดเงินอุดหนุน อี วี สมัยไบเดนในครั้งเดียวครับ ซึ่งก็ได้จุดชนวนนะครับให้ความขัดแย้งแบบเปิดระหว่างสองคนนี้ครับ โดยทรัมป์ยังได้ท้าทายอีกด้วยนะครับว่าถ้าหากอีลอน มัสก์กล้าเปิดพรรค เขาจะส่งมัสก์กลับแอฟริกาใต้ แต่เพียงแค่สองสัปดาห์ต่อมาผู้คนก็เริ่มสงสัยกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมพรรคอเมริกันปาร์ตี้ของมัสก์ถึงเงียบลงในทันที หรือทั้งหมดมันอาจจะเป็นเพียงแค่ควันหลงเพื่อสร้างข่าวหรือไม่
The Wall Street Journal รายงานว่า อีลอน มัสก์กำลังชะลอแผนการจัดตั้ง American Party อย่างเงียบๆ และอาจโยกเงินบางส่วนไปสนับสนุนแคมเปญชิงตำแหน่งประธานาธิบดีปี สองพันยี่สิบแปด ของรอน เดซันติส โดยที่มัสก์ตอบโต้ว่า อย่าเชื่อ The Wall Street Journal เลย ขณะเดียวกันแพลตฟอร์ม X ของเขาก็ได้จับมืออย่างเป็นทางการกับตลาดพยากรณ์แบบกระจายศูนย์ Polymarket
And I think there's some value to having a linear increase in the amount of currency that uh, is generated. Um, So c-, because some amount of the currency, you'd like, like if, if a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  currency is too deflationary, or, or like, uh, or I should say, if, if, if a, if a currency is expected to increase in value over time, you, there's reluctance to spend it 'cause you're like, oh, I, if I, I'll just ho-, hold it and not spend it because its scarcity is increasing with time. So if I spend it now, then I will regret spending it. So I will just, you know.
อีลอน มัสก์ได้ทิ้งหนึ่ง Easter egg ไว้ครับ โดยแพลตฟอร์ม X ได้กลายเป็นจุดสนใจในวงการคริปโตตามธรรมชาติ และในฐานะเอกอัครราชทูตกิตติมศักดิ์ของ Dogecoin ผู้คนจึงเชื่อมโยงความร่วมมือของ X กับ Polymarket เข้ากับฟีเจอร์คริปโตใหม่ๆครับ ซึ่งพร้อมกันนี้ยังได้เปิดช่อง วี ไอ พี ให้ Polymarket มีโอกาสเปิดตัวโทเค็นและขยายอิทธิพล ส่วนเรื่องที่ว่าพรรค American Party ตายไปแล้วหรือไม่นั้น มัสก์ไม่ได้พูดตรงๆครับ แต่ท่าทีของเขามันก็ชัดเจนครับว่าไม่ต้องกังวล เขายังคงถือไพ่ของตัวเองอยู่ และถ้าหากวันใดวันหนึ่งเกิดมัสคอยขึ้นมา ก็ไม่มีใครควรตกใจ ในครั้งนี้โมเนโรเรียกได้ว่างานเข้าเต็มๆครับ เพราะสกุลเงินที่ได้ชื่อว่าราชาแห่งความเป็นส่วนตัว กลับถูก Qubic เล่นงานด้วยการโจมตี ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ hash rate แบบจังๆเลยครับ แถม Qubic ยังได้เล่นแผนแบบแสบมากๆครับ เพราะเขาได้ให้เหล่านักขุดเหมือง ขุดเหรียญไปด้วย และฝึก เอ ไอ ของตัวเองไปด้วย แถมยังได้ออกกลยุทธ์เอา Monero ไปแลก Stablecoin และเอาเงินที่ได้ไปซื้อคืนและเผาเหรียญของตัวเอง จนได้หลอกให้นักขุดย้ายไปฝั่ง Qubic แบบต่อเนื่องหลายรอบเลยทีเดียวครับ จนเมื่อถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคม พวกเขาก็ได้ออกมาอวดครับว่าตัวเองควบคุมพลังการขุดของ Monero ได้ถึง ห้าสิบสองจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้ชุมชน Monero ถึงกับเดือดเป็นไฟในทันทีครับ แล้วก็ได้พูดว่านี่มันตบหน้ากันชัดๆ
Anyways, since its community takeover, Monero has evolved to become the largest privacy coin by market cap and is considered as being the O G privacy coin, despite not being the first. To many in crypto,
หลังจาก Monero ถูกโจมตีด้วย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดย Qubic ชุมชนก็รีบตอบโต้ทันที ฝั่งหนึ่งมีการสงสัยว่ามีการยิง ดี ดี โอ เอส ใส่ Qubic จนทำให้กำลังขุดร่วงลงจาก สองจุดหก จี เอช ต่อวินาที เหลือที่ ศูนย์จุดแปด จี เอช ต่อวินาที ช่วยลดแรงกดดันไปได้บ้างบางส่วน แต่อีกฝั่งหนึ่งกำลังถกเถียงกันเรื่องแผนปฏิรูป พี โอ ดับเบิลยู ไม่ว่าจะเป็นการใช้ฮาร์ดแวร์ขุดแบบ Local การทำ Merge Mining การขุดร่วมกับเหรียญกระแสหลักอย่าง Bitcoin การขุดร่วมกับเหรียญกระแสหลักอย่าง Bitcoin รวมถึงการนำกลไก Chain Lock ของ Dash เข้ามาใช้งาน
ครั้งนี้ Monero โดน Qubic เล่นงานแบบไม่ทันได้ตั้งตัวจริงๆครับ เดิมทีอาศัยการต้าน เอ เอส ไอ ซี จนอยู่รอดมาได้อย่างสบายๆ กลับถูกสูตรลับเช่าแรงขุด บวกกับการซื้อคืนเผาโทเค็นของ Qubic เล่นงานจนปั่นป่วนไปหมด และพอข่าวหลุดออกมาครับ ราคาก็ได้ร่วงไปถึง สิบสาม มเปอร์เซ็นต์ โดยถึงแม้ว่าภายหลังจะเด้งกลับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แต่ความเชื่อมั่นในตลาดมันแทบจะพังยับไปแล้วครับ โดยที่นักลงทุนต่างหวั่นใจกันว่าเงินทุนจะไหลออกไปจนหมด ซึ่งถึงแม้ว่าชุมชนบางคนจะพยายามบอกนะครับว่า Qubic อาจจะไม่ได้ถือ hash rate ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆ แต่อาจจะอยู่แค่ราวๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าว่าในตอนนั้นบล็อกเชนของ Monero ก็มีความผิดปกติเกิดขึ้นจริงๆครับ โดยได้ถูก reorg ไป หก บล็อก และมีบล็อกโดดเดี่ยวนะครับหรือ Orphan Block โผล่มาถึง หกสิบ บล็อก หรือให้พูดง่ายๆก็คือเหตุการณ์นี้เป็นเหมือนสัญญาณเตือนครับว่ากลไกฉันทามติแบบเก่าไม่อาจรับมือกลยุทธ์ใหม่ๆได้อีกแล้ว ส่วนการปฏิรูปที่จะตามมาจะอุดช่องโหว่ได้หรือไม่ ก็ต้องรอดูการตัดสินใจของชุมชน Monero กันต่อไปครับ คราวนี้โซลานางานเข้าแล้วครับ เมื่อสำนักงานกฎหมาย Burwick Law ฟ้องตรงใส่อนาโตลี ยาโคเวนโก ซี อี โอ ของ Solana และผู้บริหารระดับสูงของ Jito Labs โดยได้กล่าวหานะครับว่าโมเดลธุรกิจของ Pump.fun ที่ผสมผสานการมิ้นท์แบบสุดไว บวกกับการเก็บค่า list เหรียญ บวกกับการขูดรีดนักออกแบบ เป็นชุดหมัดหนักที่ได้โกยเงินไปถึง เจ็ดร้อยยี่สิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ พร้อมกับข้อหาหนักทั้งนั้นเลยครับ ทั้งการพนัน ฉ้อโกง และการฟอกเงิน และที่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ คือเรื่องกลับกลายเป็นดราม่ายิ่งกว่าเดิมครับ เมื่อจำเลยแต่ละคนหายตัวไปแบบไร้ร่องรอย ส่งหมายศาลไปก็ไม่ถึงมือ ทำให้อาจจะต้องเลื่อนนัดพิจารณา หรือแม้กระทั่งศาลต้องไต่สวนโดยที่ฝ่ายจำเลยไม่มาครับ ซึ่งชุมชนคริปโตเองก็เคยคิดครับว่า Pump.fun จบสิ้นไปแล้ว แต่กลับกลายเป็นว่ามันลุกขึ้นมาจากหลุมอีกครั้ง พร้อมกับงัดกลยุทธ์ใหม่ออกมาเล่นครับ จนชาวเน็ตถึงกับอึ้งและก็ถามกันระงมครับว่าสรุปนี้ Pump.fun กำลังจะตายจริงๆ หรือจะยิ่งบ้าคลั่งกว่าเดิมกันแน่
อนาโตลี ยาโกเวนโก ผู้ร่วมก่อตั้ง Solana ออกมาโพสต์บน X ว่า Pump.fun มีศักยภาพที่จะเติบโตกลายเป็นแพลตฟอร์มไลฟ์สดระดับโลกได้ ด้านอารอนผู้ก่อตั้ง Pump.fun ก็ตอบกลับทันทีว่า ตลาดทุนสำหรับครีเอเตอร์เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไป Pump.fun จะนำครึ่งหนึ่งของค่าธรรมเนียมการเทรด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บน PumpSwap ไปแบ่งให้กับครีเอเตอร์ หากยิ่งมีการเทรดมาก รายได้ของครีเอเตอร์ก็จะยิ่งสูงขึ้น อารอนยังย้ำด้วยว่า ในระยะสั้นจะยังไม่ทำการ AirDrop Token Pump เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ตำแหน่งการถือครองของผู้ลงทุนในปัจจุบันถูกเจือจางลง
รอบนี้ Pump.fun บอกเลยครับว่าหลุดโลกจริงๆครับ เพราะเขาจะไม่ยอมเป็นแค่โรงงานปั๊มเหรียญอีกต่อไป แต่ได้ประกาศก้าวขอชนตรงๆกับทั้ง Facebook TikTok และ Twitch ครับ โดยอาศัยข้อได้เปรียบจากบล็อกเชน Solana ที่มันทั้งเร็วและค่าธรรมเนียมถูก จนมันได้ฟักเหรียญไปแล้วกว่า สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านโทเค็น พร้อมกับโกยรายได้นะครับไปกว่า เจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ แต่หมัดเด็ดที่เรียกเสียงฮือฮาได้มากที่สุด คือการผสมไลฟ์สดกับการแจกเหรียญเข้าด้วยกันครับคนดู live chat ไปพร้อมกับการได้รับ AirDrop ไปด้วย ซึ่งบรรยากาศก็เหมือนกับอยู่ เค ที วี ของนักลงทุนคริปโตเลยทีเดียวครับ แต่พอพวกเขาเห็น Bonk dot fun โผล่มาแย่งตลาด Pump dot fun ก็ได้รีบงัดไม้ตายออกมาครับ โดยได้เอารายได้แทบจะทั้งหมดนะครับไปทำ buyback เพื่อพยุงราคาเหรียญ แถมยังโชว์ภาพการยึดโยงกับ community แบบสุดขั้ว ซึ่งถ้าหากว่าทำสำเร็จนะครับ มันจะไม่ใช่แค่แย่งส่วนแบ่งจากตลาดโฆษณาได้นะครับ แต่มันอาจจะไปถึงขั้นการพลิกเกมความสัมพันธ์ระหว่างครีเอเตอร์กับทุนไปเลยก็เป็นได้ครับ
ฟอร์บรายงานว่า Grok เอ ไอ ของอีลอน มัสก์เล่นใหญ่เกินไป ข้อมูลแชทกว่า สามแสนเจ็ดหมื่น รายการ พร้อมภาพและสเปรดชีตถูกเก็บไปทั้งหมด โดยเครื่องมือค้นหาทำให้ความเป็นส่วนตัวแทบเปิดเผยทั้งหมดแบบไม่ปกปิด วีซ่ากำลังหานักวิเคราะห์ข้อมูลบนเชน โดยให้เงินเดือนสูงสุด หนึ่งแสนหกหมื่น ดอลลาร์ต่อปี พร้อมโบนัสและหุ้น หน้าที่ก็ชัดเจนตรงไปตรงมา คือช่วยวีซ่าวิเคราะห์ข้อมูลจาก VisaNet และ Public Blockchain อย่างละเอียด ก่อนสรุปออกมาเป็นรายงานเชิงวิเคราะห์ พอล แอตคิน ประธาน เอส อี ซี สหรัฐโพสต์ว่า เอส อี ซี ได้เปิดบัญชีบน Truth Social เป็นที่เรียบร้อย หัวหน้าฝ่ายกำกับดูแลของสหรัฐลงไปอยู่ในแพลตฟอร์มของทรัมป์เองแบบตรงๆ เรียกได้ว่าเป็นการปักธงในค่ายศัตรูเลยทีเดียว เดวิด ชวายเคิร์ต สมาชิกสภาสหรัฐใช้กลยุทธ์แปลกใหม่ ให้ประธานาธิบดีออกใบอนุญาตส่วนตัว ให้บริษัทสามารถไล่จับนักต้มตุ๋นคริปโตข้ามประเทศได้โดยตรง วิธีนี้ง่ายและตรงไปตรงมา ถูกออกแบบมาเพื่อจัดการกับการขโมยและฉ้อโกงโดยเฉพาะ สหราชอาณาจักรประกาศคว่ำบาตร Grinex และ Mir หลังพบว่าโทเค็น เอ เซเว่น เอ ไฟว์ ของพวกเขาถูกจับคู่กับรูเบิล หน่วยงานกำกับเตือนวงการคริปโตว่า อยากลองเล่นกลยุทธ์ใหม่ๆได้ แต่อย่าล้ำเส้นเรื่องความอ่อนไหวทางการเมือง
เอาล่ะครับ และนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ ช่องของเราครับมุ่งเน้นไปที่การรวบรวมทุกข่าวสารครับที่มีคุณค่าทั้งในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุด ซึ่งมีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึก รวมไปถึงรายการ Investor Code ครับ พอดแคสต์ที่เราจะมาเจาะลึกทั้งเรื่องราวและกลยุทธ์ของนักลงทุน รวมไปถึงธุรกิจที่เปลี่ยนโลก และทุกคนอยากจะให้เรามาเจาะลึกเรื่องราวของใคร คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ และถ้าทุกคนคิดว่าช่องของเรามีคุณค่าครับ อย่าลืมกดแชร์และกดติดตาม เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ บี ที วี และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ เรามาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเราไปพร้อมกัน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ